สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube และ FC ครับ สวัสดี แฟนเพจ Facebook ด้วยครับ โอ้เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปที่อู่อะ พามาดู เครื่องยนต์ นี่ฮะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ โอ้ อันนี้เป็นคานยกมัน limited ครับ วางหูกระต่ายแล้วนี่ ติดรถ คูต้า นี่ บางโคลนแล้วได้บางโคลนแล้ว นี่ก็จะทำให้ ปิดเครื่อง ปิดหม้อน้ำ น่าจะทำที่เปิดตัวนี้เปิดขึ้น ไม่รู้ เดี๋ยวช่างตั้มทำให้จัดให้ ข้างล่างก็ วางไม้แล้วครับอันนี้เช็ดสีเทียมฮะ เช็ดสีเทียมก็ เหล็กหนา6 มิลครับผม มาตรฐานครับ สีเทียมก็ รอมือเสือกับกระบอกครับ กระบอกมาก็จะวางกระบอกแล้วจะได้วางทำเช็ดสีครับทำกระบะ เรียบร้อยแล้ว เอาไม้หน้าสามวางรองแล้ว ข้างหลังนี้ก็จะปิด เหล็กแผ่นเรียบเลยนะ มันเป็นกระบะเป็นดำอ่ะจะปิดแผ่นเรียบเลยตรงนี้ แล้วก็จะทำ กระบะจงอาง อยู่นู่นเลย โอ้น่าจะ ใส่เพลาลอยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้รื้อเพลาเลย มีเพลาเดิมๆมันนะ เดิมๆแหนบเดิมๆโอ้ดูแหนบโค้ง ทำไมมันโค้งขนาดนี้ โอ้โห มันก็จะเป็นเกียร์ครับ น้ำ แล้วก็จะเป็น ดูฝั่งโน้น ก็ติดตามเรื่อยๆครับดูเรื่อยๆครับ ถ่ายคลิปหนึ่งก็คงไม่เสร็จหรอก ดูกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ๊ย นี่ครับเกียร์โฟร์วิวครับฝั่งโน้น มันน่าจะเป็นเชสซีตัวนี้เนี่ย เป็นเชสซีของอะไร ไม่แน่ใจมาสด้าหรือเปล่า แต่เกียร์เป็นของปาเจโร่ เกียร์ปาเจโร่เอาไปติด กับเครื่องมิซูพอดีเลยนะ พอดีรูมันเลยเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เอาไดสตาร์ทมาติด ไดสตาร์ท โอ้นี่เราช่างเขาทำ ไว้ตั้งนานแล้วแหละแรกแล้ว ก่อนอื่นก็ต้อง ไล่ระดับศูนย์กลางจากเพลาเนี่ยครับ จากเพลาออกข้างไปโน่นออกข้างไปต้องเท่ากันครับ เท่ากันครับไม่ขาดไม่เกินนะ ต้องเป๊ะเป๊ะ ก็เดี๋ยวก็ เวลาทำเสร็จจะได้ไปตั้งศูนย์มันจะได้ไม่ขาดไม่เกินนะตั้งศูนย์แล้วก็พอดีเลย มันจะเหมือนดูแบบคล้ายๆรถจิ๊บทหาร แต่ติดดำ ไม่รู้จะเป็นสีอะไรเนี่ย โอ้ถ้าพ่นสีเขียวขี้ม้าสีเขียวไอ้เหมือนรถทหารน่ะโอ้แจ่มเลย ทรงใหม่เลยครับช่างตั้มคิดค้นทรงใหม่เลย แบบนี้ครับพวกของแต่งเนี่ย มีดาว แล้วก็ดอกไม้ ผีเสือด้วยผีเสื้อผีเสือ ผีเสื้อผีเสื้อ ไม่รู้เจ้าของจะเอาสีอะไร แต่เจ้าของดูอยู่เม้นบอกหน่อยครับว่าเป็นสีอะไรครับอยากรู้มากเลย ไม่อะไรนะแค่อยากรู้เฉยๆ โอ้ยลูกคานลูกมันนะ ต้องตัดแบบลูกหมูครับมันถึงจะได้ตรง ถ้าตัดแบบเครื่องตัดมันอาจจะ ไม่ได้ ฉากไม่ได้อะไร โอ้ ดู ทำไมมือสั่นๆไม่ได้ถอนแล้วมั้ง นี่เครื่องตัดเหล็กอะ ตัดง่ายครับอันนี้เป็นแบบมันเนี่ย แบบ มันจะเป็นแม่เหล็ก ดูดแล้วมันก็จะวิ่งวนเนี่ยวนรอบนี่เลย วนวนวนเลย ตัดได้สวยครับตัดได้สวยตัดได้เสมอ ดูผลงานที่ตัดออกมา นี่ไง นี่ ใช่ไหมวะ จ้านี่รุ่นเอ้ยครับ สู้รุ่นเอ้ยนี่
ដេញ
มือ นี่ลีรถเอ้ยอยู่ ฮะ มิตซูบิชิรุ่นเอ้ยหน่อย ไซโคลนหรือ L 200
ถ้าสตาร์ท
ฮะ
เรื่องเวียน
มิตซูดีเซล รุ่นอะไรกันไม่รู้ เครื่องมันจะถูกกว่าเครื่องคูโบต้าอีก <laughs> เครื่องยนต์ แต่เครื่องคูโบต้าขับไปไหนมาไหนสะดวกสบายครับ ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ เครื่องยนต์แบบนี้ต้องใช้แค่ในสวนนะ ได้กินไซโมตัวโคลนมันไปกระเบาพอ รูปนิ่งนะแต่ ครับ รวยใหญ่ ไม่ค้าลูกโอ้ย
เดียว
ไอ้แกนอยู่ในบ้าน
ไม่อยู่ขี่รถไปไหนไม่รู้เมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อตกใจอยู่อ่ะ ไปข้างนอกครับ
นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจด้วยครับสวัสดีครับ